ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
Hello guys what's up dude โอเคฮะ ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็คือว่าวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับหา Omnitrix นั่นเองนะครับ ก็ที่แขนผมเลยนี่ทุกคนเป็นไง โคตรเท่อะ <laughs> เท่จัดเลย โอเคครับ ก็คือว่าวิธีการหา Omnitrix นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ทุกคนก็คือหาจากอุกกาบาตนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็น Omnitrix นะครับ มันจะไม่ใช่อุกกาบาตนะทุกคน มันจะเป็นกระสวยนะครับ มันจะเป็นลายๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้ดูแล้วกันนะครับ นี่เลยก็เป็นตามรูปนี้เลยนะครับ ทุกคน ก็คือว่ามันจะ drop ตามอุกกาบาตนี่แหละครับ อุกกาบาตอ่ะเวลามันตกลงมานะครับ มันมีโอกาสที่จะกลายเป็นกระสวยของOmnitrix นะครับ ที่มันจะมีนาฬิกาอยู่ข้างในนะฮะทุกคน แล้วเวลาเรากดเข้าไปนะครับ กด E เข้าไปมันจะถามว่าเราจะเอา Omnitrix หรือเปล่า ถ้าเราเอานะครับ Stand ที่เราใช้อยู่ตอนนั้นจะหายไปเลยทันทีนะฮะ นั่นก็คือข้อควรระวังนะครับทุกคน ให้ทุกคนนะครับไป re Stand ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมากดเอาตัวนี้ หรือไม่ก็เอา Stand ไปฝากก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเรากด yes จาก Omnitrix ไปนะครับ มันจะกลายเป็น Omnitrix แล้วก็ Stand ของเรานะครับ มันจะหายไปเลยทันทีนะฮะทุกคน อันนี้ก็ข้อควรระวังนะครับ โอเคครับทุกคนฮะ ต่อมานะครับ เราก็มาดูรีวิว Omnitrix กันดีกว่านะครับ ก็คือว่าให้เรานะครับกด Q นะครับ ทุกคนมันจะมีไอ้นี่ขึ้นมานะครับ นี่หน้าต่างของการเลือกเอเลี่ยนครับ นี่เลย จะมี Heat Blast นะครับ Diamond Head แล้วก็มี Accelerate นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวจาก Heat Blast ก่อนแล้วกันครับ เอ้ย ไม่สิ เดี๋ยวผมรีวิวไอ้นี่ก่อนดีกว่านะ การต่อยธรรมดานะครับ นี่ก็คือ normal combat ของ Omnitrix นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน มันก็ไม่มีอะไรนะครับ นอกจาก normal combat ท่าทางหรือว่าอะไรก็ไม่มีเลยนะครับ ปุ่มอื่น ใช่ผมลองกดหมดแล้วนะ นี่ครับ F G H J K แล้วก็C เป็นหลบเหมือนเดิมครับ V B N M ไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเค ก็แค่มีกด Q กับ normal click ธรรมดาอย่างเดียวนะครับ โอเคครับทุกคนวิธีในการใช้ Omnitrix นะครับ ก็คือว่าให้ทุกคนนะครับกด Q ค้างเอาไว้นะ แล้วก็ทำการเลือกเอเลี่ยนเลยครับ มันจะมีเอเลี่ยนทั้งหมดอยู่ 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวจาก Heat Blast แล้วกันครับ นี่ Heat Blast <laughs> แปลงร่าง เดี๋ยวผมขอเปิดเสียงหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ทุกคนดูครับ ปิดเพลงด้วย เดี๋ยวแปลงร่างใหม่นะ ถ้าทุกคนจะคืนร่างนะครับ ให้ทุกคนกด Q อีกหนึ่งรอบนะครับ นี่คืนร่างแล้ว แล้วก็กด Q เพื่อเลือกเอเลี่ยนอีกทีหนึ่งครับ เอฟเฟกต์ในการแปลงร่างก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่โคตรเท่ โอเค มาดูรีวิวกันดีกว่านะครับเริ่มกันที่สกิล E นะครับ โอ้สกิล E นะครับ เป็นการยิงลูกไฟนะทุกคนโอ้ติดเผาไหม้ด้วยทุกคนดูครับอู้แรงนะแรงแรงแรงมากครับสกิลนี้ติดเผาไหม้ด้วย แล้วก็ต่อมานะครับก็คือสกิล R นะครับ สกิล R เป็นการปล่อยลูกไฟลูกใหญ่ลูกเดียวนะครับ นี่แล้วก็สกิล อันนี้สกิลอะไรเอ่ยสกิล T นะครับสกิล Y ไม่มีนะครับ ใช่ F G H J K L แล้วก็ C V B N M ไม่มีนะครับ มีแค่ 3 สกิลนะครับทุกคนก็คือสกิล E นะครับ เป็นการยิงลูกไฟรัวๆ แล้วก็สกิล R นะครับ เป็นการยิงลูกไฟลูกใหญ่ลูกเดียวนะครับ นี่ double แล้วก็สกิล T นะครับ เป็นการทุบนะครับทุกคน นี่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 ประมาณนี้ครับ โดยรวมแล้วก็จะมีแค่ 3 สกิลนะครับทุกคน ข้อดีของ Heat Blast เลยก็คือ damage แรงครับ แล้วก็สกิล cooldown เร็วมากครับทุกคนดูครับ โอ้โห โคตรโหดเลยนะฮะ นี่โอเคครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Accelerate นะครับ Accelerate นี่แปลงร่าง ประมาณนี้โคตรเท่เลย โอเค มาดูสกิลของเขากันดีกว่านะครับ มี normal combat จะเป็นแบบนี้นะครับ ของ Accelerate นะครับทุกคน นี่ ต่อมาครับ ก็คือสกิล E นะครับ สกิล E ครับ โอ้ทุกคนเป็น cutscene ครับ นี่เป็นแบบนี้เลย โอ้โหโอ้เขาจะทำการวิ่งรอบศัตรูนะครับ แล้วก็ทำ damage รัวๆ ต่อมานะครับก็คือสกิล R นะครับ สกิล R เป็นสกิลวิ่งเร็วนะครับทุกคน นี่เป็นสกิล Flash นะฮะ แล้วก็สกิล T นะครับ โอ้สกิล T เป็นการต่อยนะครับ2ฮิต ก็ถามว่า Accelerate ดียังไงครับ Accelerate นะครับ เอาไว้วิ่งหาของก็ได้นะครับทุกคน ส่วนใหญ่แล้วผมจะเอาไว้วิ่งหาของซะมากกว่านะครับ ไม่ค่อยเอามาเล่นสักเท่าไหร่ ต่อมานะฮะ ต่อมาก็จะเป็น Diamond Head นะครับ Diamond Head นะครับ ก็คือข้อดีของเขาเลยก็คือเขาเลือดเยอะมากเลยครับทุกคน เลือดตั้ง 500 นะ คือแบบโคตรโหดเลย คือมันก็ไม่ได้โหดมากหรอก แต่แบบความโหดของมันก็คือความอึดของเลือดนั่นเองนะครับ โอเค มาดู normal kick นะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ต่อมาครับก็คือสกิล E นะครับ อู้สกิล E เป็นการแช่อยู่ในคริสตัลนะครับ ต่อมานะครับก็คือสกิล R นะครับ สกิล R โอ้เป็นการเอาเขาเรียกว่า diamond ก็มันต้องเรียกว่าเป็นแท่งเพชรแล้วกันนะครับ แหลมๆขึ้นมาทิ่มแทงศัตรูแล้วก็ต่อมานะครับก็คือสกิล T นะครับสกิล T เป็นอย่างนี้ครับทุกคนเหมือน Accelerate เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีแค่ตัวละ 3 สกิลเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเราสามารถ combo ได้นะครับทุกคน นี้ทุกคนดูครับ นี่แปลงเป็น Headbutt นะครับ แล้วก็ combo ใส่เลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> นี่นะครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บต่อยนะครับ ต่อยต่อย แล้วก็สามารถเปลี่ยนฮีโร่ได้ครับ ไม่ใช่ฮีโร่สิ เอเลี่ยน เปลี่ยนเอเลี่ยน แล้วก็ ต่อได้เลยนะฮะ แต่ว่ามันจะเสียเวลาในการเปลี่ยนหน่อยแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับทุกคนฮะ ก็คือว่าวิธีการหา Omnitrix แล้วก็รีวิวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
It's the dream.